สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐบึงกุ่มนะคะ วันนี้จะพาชมกระถางบัวนะผู้ชมนะ กระถางบัว บัวเล็กปลูกในกระถางนะผู้ชม ดูนะผู้ชมนะ อันนี้น่าจะเป็น ดอกไม่ใช่ดอกบัวนะผู้ชม ดอกบัวไม่ใช่อย่างนี้ นะผู้ชมเนาะ ให้เป็นดอก จ้องแปะ ดอกจ้องแปะ
มีน้องกระติกไก่ลูกตรงนี้เลย
ดอกจ้องแปะ โอเคนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รัฐบึงกุ่มทำคลิปต่อนะคะผู้ชมนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ